ครับพี่ๆเพื่อนทุกคนณตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลบางลูกเสืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ผมพาทุกท่านมาชมที่ดินที่สามไร่สามงานสี่สิบเจ็ดตารางวานะครับ ขายยกแปลงสองล้านห้าแสนบาทนะครับ เป็นที่ขายก็คือเป็นนี้ผมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับราคาที่ต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้ครับลูกค้าท่านใดสนใจที่เป็นนี้มาก่อนได้ก่อนนะครับ ที่เป็นนี้ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ หกสิบห้ากิโลนะครับ ไฟฟ้า ครับไฟฟ้าก็อยู่ตรงหน้าที่ผมครับไฟฟ้าและประปาก็อยู่ตรงหน้าที่นะผมครับ ด้านหน้าของที่ผมครับผมครับ หน้าของที่ติดถนนลาดยางผมหน้ากว้างสี่สิบเมตรผมนะครับ ด้านหลังของที่นะครับผมครับ ผมกว้างห้าสิบเมตรผมนะครับตรงนี้คือฝั่งซ้ายนะครับนี่คือฝั่งซ้ายนะครับผมครับฝั่งซ้ายความยาวประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับ ส่วนฝั่งขวานะผมครับฝั่งขวาก็อยู่ตรงช่วงมะพร้าวนะผมครับฝั่งขวานะครับความยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นลำรางครับผมครับลำราง อยู่ข้างๆที่ฝั่งขวาผมลำรางมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ ตรงนี้คือด้านหน้าผมครับด้านหน้าก็มีบ่อนี่คือด้านหน้าผมครับ ด้านหน้าตรงนี้มีบ่อประมาณสัก ร้อยตารางวาตรงนี้คือบ่อครับอยู่ด้านหน้าของที่ผมครับผมนะครับตามผมมาครับผมพาชมพื้นที่ข้างในนะครับ เจ้าของที่เขาขุดบ่อไว้ด้านหน้าหนึ่งบ่อครับแล้วก็ข้างหลังอีกหนึ่งบ่อดินก็ไม่ไม่ไปไหนดินก็เอาทำเป็นคันนะฮะคันตรงนี้นะฮะประมาณห้าเมตร คือนี่คือฝั่งซ้ายครับมุมฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เหมือนกันครับดินก็ขุดขึ้นมาก็ทำคันคันประมาณห้าเมตร ยาว ฝั่งซ้ายฝั่งขวายาวไปถึงข้างหลังของที่นะครับ เจ้าของที่บอกว่า ราคานี้ก็ต่อรองคุยกันได้นะครับผมนะครับตัวข้างใน มาก่อนได้ก่อนนะครับการเดินทางไปมาสะดวกนะครับเขาออกได้หลายทางนะครับอยู่ที่ชุมชนหมู่บ้านการเดินทางมาไม่เปลี่ยวนะครับมีพื้นบ้านมาตลอดทางนะครับ บริเวณแถวนี้นะครับผมน้ำไม่ท่วมไม่มีฟาร์มไก่ไม่มีฟาร์มหมูนะครับตรงที่ผมยืนอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายของที่ครับผมฝั่งซ้ายนะครับตรงนี้คือก็คือเป็น ทางรถวิ่งที่เจ้าของที่เขาขุดดินขึ้นมาแล้วทำคันไว้ ขอบที่ฝั่งซ้ายนะครับผมนะครับ ตรงนี้คือบ่อครับบ่อข้างหน้าเป็นรถตารางวาครับแล้วก็เอามาถมตรงนี้ครับผมนะครับมาถมตรงนี้นะผมครับ ตรงนี้ตรงนี้คือ บ้านเก่าเจ้าของที่เขารื้อออกแล้วนะครับบ้านเก่านะครับตรงนี้คือเอามาถมตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนข้างหลังนะครับต่อจากตรงนี้ก็จะเป็นบ่อครับ เป็นบ่อ ตามผมมาแล้วครับเดี๋ยวให้ชม ด้านของที่นะครับ นี่ครับตัวนี้คือเป็นบ่อครับเป็นบ่อเจ้าของที่บอกว่าบ่อที่ขุดขึ้นมาดินขึ้นมานะครับดินก็ไม่ไม่ได้เอาไปไหนก็เอามาทำเป็นคันนี่คือฝั่งซ้ายประมาณห้าเมตรยาวไปถึงท้ายที่ ครับตัวนี้ก็คือฝั่งขวา ฝั่งขวาที่เห็นเห็นยูคา นะครับก็ทำเป็นคันอีกห้าเมตร ตัวนี้ช่วงวางกลางก็จะเป็นบ่อหมดเลยครับผมแต่บ่อที่เจ้าของที่บอกว่าเป็นบ่อไม่ลึกเป็นบ่อตื้นประมาณเมตรกว่าครับผมประมาณนี้เมตรกว่าครับผมครับ ลูกค้าใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับผมครับเบอร์โทรของผมนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด สอง สอง หนึ่ง สี่ เก้า นะครับ ฝากกดติดตามให้ผมครับสวัสดีครับ